เฮ้ยมาถึงแล้วอะชึบโอเคเฮ้ยนี่ก่อนไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมันเขียนว่าอะไรอ่ะถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้หรอนะไททัน1 ล้านตัวจะมาทำลายโลกเหรอท่านมันคืออะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยช่างมาเถอะเฮ้ยเฮ้ย นั่นแต่ไปแล้วแม่งเอ้ย
แฟนคลับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมไซโกนแล้วก็เคียร์คุณนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเอาชีวิตรอดในบ้านทะเลทรายนะครับหรือว่าในบ้านทรายเพื่อหนีจากไททัน1 ล้านตัวนี่เองทุกคนครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์กดกระทืบหน้าเขียมันนี่แก
ก็มาดิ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 
อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยกันนะครับเพื่ออะไรกันใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับวันนี้ทำไมเรามากัน2คนเนื่องจากพี่ปาตอนนี้พี่ปามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเลยยังมาไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเรามาอ่านกัน2 คนแล้วกันนะครับนะเขียนเพราะเราเป็นคู่
yeah ใช่ใช่ใช่ อือฮึ อืมอะไร
หรือว่าคู่ เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ใช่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 
โอเคเรามาเตรียมพื้นที่สร้างบ้านกันดีกว่าทุกคนมาครับทุกคนเรามาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่านะครับว่าการที่เราเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ easy มากๆเลยนะเพราะว่าพวกเราเก่งมากใช่ไหมคอยอขยันเอ้ยคุณยานเกีย
EEC จริงจริงเดี๋ยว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 
นะครับผมก็บอกเลยพวกเราโคตรเก่งนะทุกคนมาเรามาสร้างดีกว่านะครับรอบนี้เราจะมาหนีแต่ท่านที่หน้าตาคล้ายๆเคียวยะนะครับหน้าตาจะเออหน่อยนะเหมือนเคียวยะเลยนะทุกคนเนาะ
จริง เออจะไปจะไปจะไป
ครับก็อย่าลืมกดกระทืบแล้วนะครับไอ้กระต่ายคุณรู้ไหมว่ากระต่ายการที่มันอยู่ที่ผมกำลังสร้างมันจะเป็นยังไงมันก็จะตายยังไงทุกคนนะครับก็อย่าลืมที่กระทืบไลค์นะครับอย่าลืมเชียร์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะครับใครเชียร์เคียวยะนะครับพิมพ์เลข3นะครับใครเชียร์พี่แซมพิมพ์เลข1แล้วกันนะครับเลข2เราเผื่อไว้พี่ปาแล้วกันในอนาคตนะคุณยังไม่มีสิทธิ์มาแทนที่คุณลาฟาเอลคุณโคยอเข้าใจไหมฮะ
เย่เย่ สาม บ้าหน้า
แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์มาพื้นที่แน่นอนนะบอกเลยนะเพราะแกหัวโล้นไม่พอเลยล่ะฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าแกคุณมีพื้นที่ที่มันสามารถแบบพื้นที่โล่งในการสร้างบ้านไหม
อ่า <laughs> ผมมีอยู่ที่หนึ่งนะผมมีที่หนึ่งอยู่
คุณมีพื้นที่โล่งๆไหม เราจะไม่พูดอะไรกันเรื่องนี้นะครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้นะครับผมคิดว่าเราเป็นบ้านทะเลทรายยังไงทุกคนเดี๋ยวผมคิดก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งใจเย็นนะฮะทุกคนใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะฮะผมคิดว่าทางเดินเข้าบ้านเรานะฮะจะมีทั้งหมด2ทางนะครับผมทำทางสรุปไว้ทางหนึ่งตรงนี้แล้วกันทุกคนมาเดี๋ยวลองสร้างดูทุกคนเคยเห็นอารมณ์เหมือนปราสาทไหมปราสาทแบบเหมือนเชียวยะนะครับแค่เป็นปราสาทนะไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่คนละปราสาทหมายถึงว่าปราสาททุกคนเคยเห็นว่าแบบมันจะมีเป็นคล้ายๆแบบทางเดินมันเป็นแบบราชวังอะทุกคนมันจะแบบเทพอะเข้าใจไหมประมาณนั้นอะผมทำตรงนี้มันเป็นทางเดินทุกคนครับทางเดินเข้าบ้านไงแต่ว่าสามารถเข้าทางนี้ได้เหมือนกันทุกคนงงไหมเอาเป็นว่าทุกคนไม่งงเอาง่ายเลยทุกคนงงนะครับเพราะฉะนั้น
มันเป็นยัง มันเป็นยังไงจ้าไหนจ้ะมันเป็นยังไงไหนจ้ะ
คุณเป็นไอ้นี่หรอคุณเป็นอินเดียหรอคุณเป็นอินเดียหรอ
ยาไหนจ้ะ
คุณเป็นคนขายโรตีไหมซื้อที่นาจาโรตีไม่ได้นาจานะไม่ใช่ครับ
ยาแล้ว เอาแต่โรตีอร่อยนะผมชอบกิน
ผมชอบกินมากเลยเหมือนกันเฮ้ยมาอัดคลิปก่อนนะครับทุกคนไม่ใช่แบบเราโฟกัสเรื่องคลิปก่อนนะครับ
เออ
โอเคมาเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ทุกคนนะไปทางเดินนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราทำก่อนชึบประมาณนี้น่าจะโอเคน่าจะโออะไรนะฮะโอเคเราทำประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็นี่เป็นไงทุกคนแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับเราอย่าลืมนะฮะเรายังไม่เสร็จเลยนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นหลังคานะทุกคนบอกเลยนะว่าแต่ท่านที่เราสู้วันนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้ธรรมดาทุกคนโคตรนะครับ
โอเค ครับผม
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
เดี๋ยวทำไมกระต่ายไม่ได้ปวดผมวะ
อะไรนะ
กระต่ายนะปวดผม
เฮ้ยใช่กระต่ายเดี๋ยวทุกคนครับกระต่ายนี่มันเราต้องเรียกว่ากระต่ายทะเลทรายไหมใช่ไหมแกเพราะมันอยู่ในทะเลทรายมันต้องเรียกว่ากระต่ายทะเลทรายเว้ยทุกคนโอเคตอนนี้ผมกำลังเริ่มเจาะจงการสร้างบ้านนะครับบอกเลยว่าตรงนี้โอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยตรงนี้ติดเลยทุกคนประมาณนี้เลยนี่ทางเดินเข้าบ้านแบบบอกเลยว่าแบบโอ้โหเคียวยะจะแพ้ผมอะทุกคนเอาจริงนะจะแพ้ผมชัวร์
มันคือกระต่ายทะเลทราย เอ้ยเยอะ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 
ผมให้100%เคียวยะแพ้ผมนะครับเพราะว่าผมเก่งมากบอกเลยผมเก่งมากเลยฮะเนื่องจากคุณปาไม่อยู่คุณต้องแพ้ผมเยอะฮ่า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 
ตัว ผมยอม โอเคผมยอม บ้าเอ้ย
บอกเลยนะการที่ป๋าไม่อยู่นะทำให้เคียวยะนะเสร็จผมทุกคนครับเคียวยะจะแพ้ผมในการสร้างบ้านยังไงล่ะทุกคนเฮ้ย
บ้าเอ้ยฉันจะแพ้เหรอ
ก็อย่า ลืมเชียร์หมายเลขหนึ่งนะทุกคนนะนะครับใครที่ชอบดู ไททันก็อยู่ในคอมเมนต์ด้วยกันนะผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูไททันมากๆเลยนะเพราะว่าใครที่แบบไม่เคยผมว่าเป็นคนใครที่ไม่เคยดูไททันผมว่าน่าจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะแถวเนี้ย
ผมก็ชอบดู
คนดึงอ่ะไม่เคยดูไททันนะ
ใช่ เออไอทีใช่ไหมเออ
คุณไอแก คือเคียเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่เคยดูไททันนะครับแต่เขา
<laughs>
ก็พอรู้เรื่องนะครับทุกคนว่าไททันมันคือตัวที่สูงๆนะครับแล้วก็ไม่มีอวัยวะเพศนะใช่ไหมคุณรู้อย่างนั้นใช่ไหมถูกต้องใช่ไหม
ใช่ผมรู้อย่างนั้นแหละ
เย่เย่เย่โอเคทุกคนผมขอสร้างทางเดินก่อนนะทุกคนทางเดินน่าจะนานแน่เลยนี่ครับทุกคนเป็นไงบอกแล้วว่าทางเดินผมมันไม่ธรรมดานะทุกคนนะครับผมไม่เคยสร้างอะไรธรรมดาอยู่แล้วทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเราขอทำอนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนผมทำตรงนี้น่าจะเป็นรั้วนะทุกคนนะเป็นรั้วแบบเอาไว้แบบเป็นรั้วทุกคนทางเดินนะครับเราต้องเป็นคนเราควรมีรั้วนะทุกคนแล้วคนจะรู้เลยว่าเฮ้ยบ้านพี่แซมแม่งโคตรสวยอะทุกคนนะสวยแบบ
จริงจริงจริง
โอ้ สวยเกินไม่ไหวอะครับน้องๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราอนุญาตทำตรงนี้ครับเราทำทั้งหมด3รั้วนะครับแล้วก็ต่อ1รั้วประมาณนี้ทุกคนนะยังไม่สดนะครับยังไม่เสร็จยังไม่สดคืออะไรวะ
ยังไม่สดยังไม่สด
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเฮ้ยแค่ร้อนดูครับทุกคนแค่เราเรียนเขาบูลลี่ในการคำพูดคนอื่นนะครับการที่เรา
อ่า
คุณคิดดูนะครับการที่เราแบบเนี่ยดูดิผมทำผิดครั้งเดียวแค่ล้อผมอะพอเวลาเนี่ยผมพูดธรรมดาแล้วผมพูดถูกทำไมคุณไม่แบบไม่ชมผมบ้างฮะทำไมคุณไม่ชมผมบ้าง
อ้าวเธอคุณเออใช่คุณพูดถูกแล้วจริงผมเห็นด้วยว่ะ
เนี่ยทุกคนครับทุกคนอย่าลืมเชียร์เลขหนึ่งนะครับใครที่สงสารผมพิมพ์เลขหนึ่งนะครับก็อย่าไปพิมพ์เลขใครพิมพ์เลข3นะครับแสดงว่าคนนั้นนะครับเข้าข้างโจรนะครับทุกคนนะเข้าข้างโจรนะครับเขาเป็นโจรนะครับ
เดี๋ยว เอ้ยผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่เขาผมไม่ใช่
เขาเป็นโจร เขาเป็นโจรเขาเป็นโจรเขาใช้โค้
ไม่เอา
ดโจรโค้ดโจรนะทุกคนอย่าไปเชียร์ขยะนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำประมาณนี้แบบสัก2-3ทางนี่ทุกคนทางเดินผมเสร็จแล้วเป็นไงแค่ทางเดินก็แบบโอ้โหพี่แซมแดงเวลาชิบหายไม่ใช่หมายถึงว่าสวยมากๆเลยทุกคนเห็นไหมดูแค่ทางเดินนะครับโคตรสวยครับดูครับแค่ดูนะฮะคุณก็อย่าลืมครับเราอันนี้เราแข่งสร้างทางเดินเลยได้ไหมเราไม่แข่งสร้างบ้านได้ไหมแข่งสร้างทางเดินได้ไหมแค่
โอ้แบบโคตรเท่ ทันใจ
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่ได้ครับทุกคนไม่ได้นะฮะก็บอกเลยบ้านผมโคตรสวยนะครับแค่ตอนนี้บ้านคุณเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะอะไรนะยังไม่เสร็จเลยโอ้โหโคตรกากโอ้ noob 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 noob
เอ จะเสร็จ จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วทุกคนผ่านแล้วบ้านผมยังไม่เสร็จเลยฮะไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องสร้างรีบนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็ชนะแบบชิวๆทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับบ้านผมก็แบบชนะแบบ 100% นะครับอะไรเงี้ยนะก็แบบว่าชนะแบบ 200% นะทุกคนนะเพราะว่ามันคนดูหมั่นไส้กูแน่เลยแบบว่าพี่ไม่พูดมากกว่าแน่นอนครับปกติฮะผมที่ชมนะฮะโอเคครับประมาณนี้นี่คือบ้านผมนะทุกคนเป็นไงดูแค่ทางเดินนะครับแล้วก็บ้านผมเนี่ยผมคิดว่ามันจะแบบมันจะงอกมาตรงนี้ทุกคนมันงอกตรงนี้ไหมประมาณนี้ปึ๊บประมาณเนี้ยแบบมันก็ไม่ต้องใหญ่อะไรมากนะทุกคนเพราะว่าปกติแบบมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วบอกว่าบ้านผมไม่เคยสร้างบ้านเล็กนะครับไอ้กระต่ายมันกวนตีนผมออกไปชู
ไปเอาคุณกำลังบอกผมสร้างบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรผมไม่เคยสร้างบ้านเล็กนะเดี๋ยวบ้านขยะดิโอ้ขยะบ้านคุณสร้างปราสาททรายขยะดูดิทุกคนดูครับขยะสร้างบ้านปราสาททรายทุกคนเรา
คุณหาพีจีเปล่าคุณหาพีจีเปล่า
เฮ้ยอะไรนะคุณเอา RPG คืออะไรนะ
เดี๋ยวคุณหาพีจีใส่เลยปิ้ว
อ๋อดูเดี๋ยวทุกคนนะดูครับดูครับคือเคียเขาขู่ดูคนนะครับคนดูเขาขู่คนดูนะทุกคนดูดิ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
โอ้ชั่วเร็วเร็วต่ำสามละมก
จริงจริงเยอะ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 
โอเคมาเรามาสร้างบ้านเดี๋ยวทุกคนครับมาไม่อยากจะโม้ครับเขาก่อนนะครับมีคนโดนแกล้งนะครับทุกคนมีคนโดนแกล้งนะครับแบบว่าแบบมีคนปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วไปจีบอะไรเงี้ยแล้วก็มาหลงตามอันนี้ก็ไม่เอานะ
เอา โดน อันนี้ก็ไม่เอา
อันนี้ก็ไม่เอาคุณไม่ใช่เหรอได้ข่าว
เอากูด้วย
นั่นแหละโอเคครับประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราประมาณนี้ทุกคนครับเรามีทั้งหมด2บ้านนะครับทุกคนไม่ใช่2บ้านเนี่ยคือแบบบ้านนึงมี2ตึกครับทุกคนมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ทุกคน get ป่ะน่าจะไม่ get ถ้าคุณไม่ get ก็คือ get อะครับ get อะไม่คิดจะ get กันหน่อยน้องอะไรเงี้ยน้องทุกคนเนาะโอเควันนี้ครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนิดนึงนะครับทุกคนหน้าต่างของเราก็จะเป็นกระจกนะครับถูกกระจกเลยชอบถูกกระจกไปว่ากระจกมันไม่สะอาดกระจกไม่สะอาดต้องถูกกระจก
จบโอ้ย อ๋อ
ไปหาผัวแล้วทุกคนดูเด้อโอเคประมาณนี้นะทุกคนโอเคบ้านเรามีทั้งหมดน่าจะประมาณ3ชั้นไหมทุกคนเอาแบบว่าตรงกลางเนี่ย3ชั้นนะจะประมาณ3ชั้นแต่ตรงเนี้ยก็ประมาณธรรมดาเนาะเพราะว่าความจริงเราไม่ต้องสร้างใหญ่ครับผมบอกแล้วไงแค่ทางเดินบ้านผมเท่ากับบ้านเคียหลังหนึ่งอะผมบอกแค่นั้นแหละ
ไม่เค
อุ้ยดูดิขิงจัดเลยอะคุณไม่มีอะไรต้องตอบหน่อยหรอ
แบบคือผมไม่ต้องขิงอะคือเขาดูที่ผลงานมากกว่า
โอ้ยทุกคนดูดิครับเกียร์เขามีคำพูดมากมายแต่ความหมายเท่าเดิมอุ้ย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 เจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะโอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตปูพื้นปูบ้านก่อนแล้วกันเอาละทุกคนครับบ้านผมก็ค่อนข้างจะแบบใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับก็จะแบบมีทางเดินใช่ไหมทุกคนเข้าไปทางเดินเสร็จก็จะมานี้ทุกคนเห็นไหมปั๊บฟับฟับเลี้ยวมาทุกคนในบ้านนี่เดี๋ยวเราก็ทำทางขึ้นตรงนี้ทุกคนครับจะมีทั้งหมด3ชั้นนะฮะนี่ครับคือตรงนี้4ชั้นดิทุกคนโอเคเรามาวัดกันชั้นแรกเดี๋ยวทุกคนวัดอย่าวัดไปแกวัดเข้ามาดิ
จีราจีราจีรา กันมาดิกันมาดิกันมาดิ
คนละวัดคนละวัดคนละวัดนะครับทุกคนมาเราเข้าชั้นแรกทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำทางขึ้นก่อนเลยนะครับประมาณนี้ชึบประมาณนี้ได้ครับทุกคนชึบประมาณนี้ชึบแล้วก็ชึบอีกหน่อยนึงชึบชึบอีกสักหลายชึบนะฮะทุกคนชึบ
ชื่อ
แน่นอนมันต้องมีคำว่าชึบชึบมันคืออะไรรู้ไหมมันคือคำบอกเล่าเลยคำอะไรรู้ไหม
ผมเป็นคนชอบพูดมาเวลาเงียบๆชื่อ
ชึบชึบนะฮะจำซุปเปอร์จัมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็นะครับเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเราขึ้นมาตรงนี้ชับชับชับเดี๋ยวประมาณนี้นี่ทุกคนเฮ้ยมันจะตกอ่ะทุกคนไม่นึงนะเขาไปตรงนี้กันประมาณนี้มันจะดูแบบน่าจะโอเคขึ้นนะลองไปดูประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนขอนิดนึง
ชื่อเปิดจำ
ประมาณนี้ทุกคนนี่ครับอันนี้คือทางขึ้นชั้นแรกทุกคนปั๊บนี่คือชั้น2ใช่ไหมโอเคเราไปชั้น3เลยครับเราขึ้นเลยฮะเราไม่ต้องพูดมากทางเพลงเราขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยมันไส้แล้วไม่ไหวแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลยอ่ะ มาก็มาดิก็มาดิ
กูมันดิกูก็มันดิกูไม่ใช่
ก็มาดิก็มาดิ
นี่ครับคนเข้าชั้นแรกนะครับขึ้นชั้น2มาชั้น3อีกครับทุกคนชั้น3ไม่เสร็จฮะขึ้นชั้น4ครับโอ้โหบ้านครับบ้านผมหลายชั้นจัดๆผมบอกเลย
จริงจริงจริง
โอ้เลยว่าแบบไททันอ่ะไม่ทำอะไรได้ผมแน่นอนเพราะว่าไททันมันนูบมันนูบมันนูบเหมือนคือยานะทุกคนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเกินเกินเกิน
ทางขึ้นผมว่าเราต้องเปลี่ยนทางทุกคนครับทางนี้ไม่ได้เอาไปทางนู้นแล้วกันมาทุกคนครับเราเริ่มมาอยู่จุดที่เราสามารถตกแต่งได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับมาเลยครับผมคิดว่าบ้านหลังนี้นะมันเป็นสีอ่อนน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลดิมันออกแบบเหลืองๆเหมือนฟันขยะนะครับเราเลยจะเน้นเป็นสีดำๆแล้วกันนะทุกคนนะประมาณนี้เอ้ยเหรอโทษทีครับทุกคนเราจะเน้นเป็นสีดำหน่อยแล้วกันทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีชั้นหนังสือตรงไหนดีทุกคนตรงนี้แล้วกันนะอันนี้สักนิดนึงอ่ะตรงนี้สูงๆสักนิดนึงครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีชั้นหนึ่งตรงประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะลืมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าพี่ต้องทำไปเฮ้ยพี่สร้างห้องอะไรหรอสร้างห้องนั่งเล่นนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรมีตู้เสื้อผ้าดีไหมไม่ควรมีนะครับนี่ครับทุกคนห้องนั่งเล่นของเรานะฮะมันจะมีเกี่ยวกับแบบเป็นแบบตู้สามารถกดซื้อขนมได้นะทุกคนเป็นไงโอ้เฮ้ยเดี๋ยวดูครับเห็นทุกคนเห็นอะไรไหมฮะทุกคนเห็นไก่นะครับกูเห็นว่าไก่นะครับทุกคนเอาไปชู
เฮ้ยเกินเกินเกิน ครับผม
ทุกคนดูดีครับเขามาทุบกระจกบ้านผมมาดูนะเดี๋ยวบ้านเขาพังระเบิดแน่ทุกคนบอกเลยว่าบ้านเขาระเบิดแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกระทุบมันเดียวเอง
บ้านเขาระเบิดแน่ทุกคนครับเดี๋ยวทำไมชั้นหนังสือผมมันเป็นสีน้ำตาลไว้ทุกคนมันมีสีที่มันสีดำไหมทุกคนหาก่อนที่ดำไหมไม่ดำเท่าไหร่ทุกคนหาที่มันเป็นสีดำก่อนทุกคนสีดำไม่มีเลยทุกคนหนังสือแบบนี้มีแต่สีน้ำตาลโอเคไม่เป็นไรครับเราอนุโลมได้นะทุกคนนะโอเคประมาณนี้แล้วก็ทำแบบ table โต๊ะเราเป็นสีอะไรดีเป็นกระจกแล้วกันผมชอบโต๊ะกระจกมากเลยทุกคนเอาประมาณตรงนี้แล้วก็ใส่ตู้ปลาไปนี่ยังไงทุกคนครับปลาอ่านหนังสือนะทุกคนนะครับปลาอ่านไม่เอาไม่สวยไม่สวยเปลี่ยน
ชื่อปลาอะไรสิ
เอาเป็นตรง ชอบไปชอบไปเลยนี่นะชอบทุกคนชอบมุกผมนะมุกผมนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตกแต่งห้องนอนดีกว่ามาทุกคนครับเราเริ่มมาตกแต่งห้องนอนกันดีกว่านะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะให้แบบให้คนเนี่ยให้คนดูนะครับให้ดูห้องครัวห้องครัวห้องน้ำที่หลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์ที่หลังเนาะทุกคนดูนะครับทุกคนประมาณนี้
นะครับ
เดี๋ยวเรามาทำห้องนอนกันเลยนะครับห้องนอนผมก็นะครับแน่นอนครับผมต้องมีเครื่องโต๊ะแป้งที่แต่งหน้านะครับทุกคนนะเพราะเรารักสวยรักงามรักธรรมชาตินะฮะสีไม้คอลีนะทุกคนนะโอเคไม่เกี่ยวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำแบบห้องนอนแน่นอนครับผมเราจะเน้นเป็นโทนสีดำมาเลยแล้วกันรอบนี้นะฮะแล้วก็จะมีตู้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อเป็นขั้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันแล้วก็วางโคมไฟไว้ตรงประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะโคมไฟไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะมีเตียงนอนที่เป็นสีค่อนข้างจะดำเลยนะเหมือนของเฮียดำมากๆเลยนะครับหมายถึงเตียงนอนนะท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้
อย่า เอามาเจกูจะนอน อู
ใช่แล้วแล้วก็วางเตียงนอนวางนี้ทุกคนโอ้โหสีดำสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องมีโต๊ะ
้
table นะครับผมเอา table อันนี้อันนึงนะครับแล้วก็อันนี้หนึ่งวางไว้ตรงนี้แล้วก็แบบมี วางตรงนี้อันนึงแล้วก็มี clock ที่แปลว่านาฬิกานะทุกคนนาฬิกาก็สีดำนะทุกคนดำไปหมดเลยผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรฟูเลยก็ต้องมีไฟไว้ตรงนี้สักดวงแล้วกันเอาตรงนี้
อามีอเมริกาฟรี
เนจิโกนะบีกาโปอ้าวเพลงมาตื้อ
อโวกาอโวกาเย
โยโย เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาวางตู้เย็นไว้ตรงนี้ไม่ได้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับนี่ทุกคนผมบอกแล้วว่าตู้เรามีตู้เสื้อผ้าแบบจริงๆนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีหนังสือนิดนึงไหมทุกคนหนังสือมีหน่อยอะไรก็ได้นะครับซอสซีจังก็ได้ซอสซีจังครับแล้วก็มีกีตาร์ด้วยกันทุกคนเอาไว้เล่นตอน ว่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องจอดฝาผนังตรงนี้ทุกคนน่าจะโอเคนะทุกคนนะน่าจะไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เอาดีกว่าไม่จอดแล้วเปลี่ยนใจเอาเป็นตู้หนังสือวางเป็นติดฝาผนังจะโอเคไหมน่าจะโอเคนะประมาณนี้ก็ได้โอเคครับเดี๋ยวบ้านเราก็เสร็จประมาณนี้ทุกคนครับเสร็จประมาณนึงแล้วเอาไว้ตรงนี้กันนะเปลี่ยนที่แล้วไว้ประมาณนี้
ไม่ดี เสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้ว
เรื่อยๆไม่ฟังเรื่อยๆ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเดี๋ยวนั้นขออนุญาตทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็เรามารีวิวอีกทีแล้วกันครับเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์คนดูทุกคน let's go คุณมีปัญหาล่ะผมลืมกินหมดเลยทุกคนครับตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับมาดูที่บ้านก่อนเลยครับมาดูบ้านใครก่อนบ้านผมกันแล้วกันนะครับทุกคนนี่ครับบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับผมสวยมากโอเคบ้านนี้ทุกคนครับดีครับมาดูบ้านผมนี่ประมาณนี้เห็นไหมสวยเปล่านี่บ้านผม
แย่ แย่ เอ้ย ชื่อบ้านคุณโอ้แบบโอ้ยัวสวยจริง
เองนี่มันก็จะมีพอลงมามันจะมีอะไรมาแค่มันจะมีดินดีมันก็จะตูมกับไปกูคันนะทุกคนไม่เกี่ยวนี่ครับบ้านผมก็ประมาณนี้ครับเราดูภายนอกกันดีกว่านะครับภายนอกก็ประมาณนี้เลยนะครับแค่ดูทางเดินบ้านผมดูทางเดิน
ดูทางเดินโคตรหรูอ่ะเหมือน
แต่มันมีประตูอย่างนี้นะคุณงงไหม
อ้าวแล้วเดินทำไม
แต่ก็มีทางเดินไงเฮ้ยไม่เป็นไรตกแต่งไว้งั้นแหละทุกคนเพื่อความเท่นะมานี่มานี่ดูทางเดินก่อน
อ่า
ทางเดินนี่ครับทุกคนนะเข้าทางเดินมานะครับทุกคนประมาณนี้เลยดูโอ้โหแบบดูเหมือนดูอยู่ในแบบปราสาทในวังปะ
โอ้โหเมื่อยแล้วอ่ะเอาขี้เกียจเดินแล้วอ๋อ
โอ้เดี๋ยวไม่ใช่ นี่ทุกคนเหมือนปราสาทวังทุกคนแบบเก็บรายละเอียดงานเท่มากเลยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้คือห้องน้ำครับมาดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำผมลืมสร้างนะครับเลยอาจจะเล็กนิดหนึ่งทุกคนนะขอโทษนะครับห้องน้ำผมลืมสร้างตอนท้ายนะอาจจะเล็กนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้เนาะย้ายมานี่ต่อไปเราไปดูห้องรับแขกกันดีกว่านี่
เออ ได้ อืม ในห้องน้ำผมแม่งไม่ได้เลยคุณเลยวะ
ดีดูห้องรับแขกผมเป็นไงสีดำหมดเลยทุกค้นมีแบบคอมพิวเตอร์นะครับมีอ่างปลาแล้วก็มีเนี่ยแกเอาไว้กินแบบพวกแบบแครกเกอร์นะเป็นไงมันจะมีของแครกเกอร์ด้วย
เย อุ้ย โอ้ยพูดหิวเลยกิน
นะครับมันจะกินไม่ได้ครับต้องแบบหยอดเงินก่อนนะเผื่อแบบแขกมาไงแล้วก็มีแบบมีเสือดำนะครับอันนี้เป็นพ็อปนะครับไม่ใช่เสือตัวจริงนะครับเดี๋ยวดราม่ากันแล้วก็นี้จะมีโซฟามันคือหมีแหละแล้วก็ตรงนี้จะมีชั้นหนังสือนะครับเรียบร้อยประมาณนี้เลยห้องรับแขกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านแบบโทนดำผสมแบบประมาณนี้
อ๋อ หมีไม่เหรอ ผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วเอาตัวนี้ทำอะไร
ยัง ไม่จบดูนี่ก่อนเอ้ยอ๋อตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีตรงนี้มีผมแค่ทำผมลืมปิดใช่ไหมเดี๋ยวนะโอเคตรงนี้คือห้องครัวนะครับห้องครัวก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะออกแนวแบบ
โอ้
โล่งๆสบายๆหน่อยประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะจะมีแบบพวก
บ้าน
เครื่องมือพร้อม
บ้านคุณดูนี่ไปเลย
อะไรนะ
บ้านผมดูเล็กไปเลย
เหรอบ้านของคุณเล็กอยู่แล้วไง
อ่า
เท้าเล็กเท้าเล็กนะครับต่อไปเราไปดูชั้นตรงนี้ครับชั้นตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับใช่แล้วจะมีแบบที่นั่งกินลมชมวิวนะฮะทุกคนก็จะมีโต๊ะเดี๋ยวมันคือโต๊ะไหมเอามาขายตัวบ้าน
ดนตรี อ๋อที่วางตีนที่วางตีนเหรออ๋อ
ใช่แล้วครับเราสามารถดูบ้านกากาฝั่งนู้นได้เลย <laughs> ตอนนี้มีเครื่องดนตรีนะครับสามารถเล่นได้หมดไม่จะเป็นกีตาร์หรือแบบพวกเปียโนอะไรดูเล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะอันนั้นใครติดระฆังโอเคเราไปดูชั้น2ชั้น3ใช่ไหมนี่อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับตรงประมาณนี้เลยนะ
อ้าว เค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 
ก็จะมีแบบพวกแบบกระจกนะครับจะมีแบบพวกแบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะมีแบบพวกเตียงนอนมีแบบพวกเสื้อผ้ามีหนังสือครบพร้อมแบบพร้อมครบอะ
ทำไมน้ำเสียอยู่ข้างบนนะ
ยุ่งนะยุ่งนะยุ่งนะหนังสือ
<laughs>
เขามีกฎไงห้ามเอาหนังสือโดนเท้าไม่นั้นเดี๋ยวจะบาปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นนะแต่เราไปดูบ้านกากาเลยทุกคนไปนะครับ
อ๋อ นี่ผมพราว present ข้างนอกบอกข้างใน
เดี๋ยว present หน่อยยังผมเห็นแวบแรกผมก็คืออะไรมันคือปราสาทที่แบบผมเอาไว้เล่นตรงทะเลอะแล้วแบบสร้างปราสาททรายอะ
ใช่เดี๋ยวนี่พา present มาข้างนอกมีแบบมีลำพูแล้วก็
เนี่ยต้องสับไปน้ำก่อนไหมอ๋อน้ำพุด้วยอ๋อเราแต่งน้ำพุด้วยยี่เก้
ไง แง่โคตรสวยแล้วก็แบบ
เฮ้ยเอาว่ะฝีมือเขาเริ่มพัฒนาว่ะทุกคนมีแบบอีกวิธีหนึ่ง
แล้วก็มี อันนี้เด้งดึงด้วยแล้วแบบน่ารักไงวิ่
ตาย น้ำตื้นเกินตายก่อน
แดงกันเตียงนี่แล้วก็มีชื่อเพนด้า
แพนด้าเนี่ยไหนนี่คืออะไรครับอันนี้คือที่จอดรองเท้า
จะรองเท้าใช่แล้วก็นี่ข้างในดูดิผมไม่อยากไปให้ดูหรอก
โอ้ยทุกคนเฮ้ย
มา แล้วดูข้างในแล้ว
ห้องครัวคุณเขาไม่ได้แย่นะห้องครัวผมว่ามันดูมินิมอลดีนะคือเขาเป็นคนสร้างบ้านที่ออกมินิมอลมากเลยทุกคนสวยงามนะ
ข้างน้ำ
นี่ห้องน้ำคือบ้านคุณเล็กเกินต้องสร้างห้องน้ำเพิ่มใช่ไหม
ใช่เล็กเกินไปถ้าเรามาสร้างน้ำเพิ่ม
มีชั้นสองวะเฮ้ยชั้นสองด้วยว่ะทุกคน
ชั้นสองมี ชั้นสองมีเป็นแบบห้องครัวแล้วข้างนี้
เฮ้ ยผมชอบเตียงนอนคุณว่ะ
นอนดูทีวีดู
เฮ้ยสวยนะอันนี้ออกอ๋อไหน
ดูทีวีแบบเปิดดู
เฮ้ยมีทีวีด้วยทุกคนเฮ้ยเท่ว่ะทุกคนโอเคครับบ้านเคยาประมาณนี้ใครชอบบ้านเคยาอย่าลืมคอมเมนต์เลข3นะครับใครชอบบ้านพี่แซมเพจเลข2แล้วกันนะครับเอ้ยเลข1เลข1เดี๋ยวแล้วจะมี2ทางทำไมเนี่ย
อย่า let's go ฮะ
อ๋อทางคือบ้านมี2ทางใช่ไหม
ใช่
เว้ยซับซ้อนแบบนี้เหมือนบ้านผมเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาช่วย4 ชั่วโมงเลยทุกคน
<laughs>
let's go มาครับทุกคนตอนนี้ไททันเริ่มมาบุกกันแล้วนะครับเป็นล้านล้านตัวเลยไททันหน้าตาเหมือนเขายอนทุกคนครับมาแล้วพอไหมเคยาพอไหมเดี๋ยวผมปรับเป็น
เอ้ยเกิน พร้อมนะครับ
easy ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะได้เมามันกันในการฆ่ากับหน้าตามันเหมือนแบบเหมือนเคียวยะจริงๆทุกคนเห็นไหมอุ้ย what the fuck ทุกคนเ ดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เหมือนจะมีการบั๊กเกิดขึ้นครับทุกคนเมื่อกี้ไม่นับนะฮะเอาใหม่นะครับเริ่มใหม่เมื่อกี้เหมือนจะแบบเมื่อกี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดเกินเมื่อกี้ผมปล่อยสลิปผมตกตายเลยครับมาทุกคนครับตอนนี้ครับท่านเริ่มมาหาแล้วแค่จัดการมันเฮ้ยแค่มัน
What the fuck ครับผม ผม กำลังจัดการอยู่
กำลังพังไอ้นี่คุณไอ้ที่ไปมาไปคิวผมกำลังฆ่ามัน
บางอาจ
ตายถ้าไอ้ไททันคิดว่าเป็นไททันแล้วมันเท่เหรอฮะไม่สนใจไปช่วยโลกมั้งเหรอนะทุกคนเฮียโอ้โห
เออโอ้จะตายจะตายจะตาย
ไททันหัวเกรียนไปทุกคน เต็มเลยเฮียเดี๋ยวผมมาผมไปเอาอาหารก่อนเฮียผมจะตายหาแล้ว
ผมกลับบ้านกัน
ผมไปเอาอาหารก่อนไม่ดึงคุณรอผมแป๊บผมขอ5 ชั่วโมงรอมันหนึ่งเฮีย
ได้เลย
ผมบอกแค่5 ชั่วโมงอุ้ยโอเคทุกครับเราขอต่อทีนึงครับ ไม่ใช่ตดมันคือการปล่อยแก๊สนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอยิบอาหารก่อนมีท่านอีกอย่างหน้าตามันดูโคตรแบบเด็กน้อยปัญญาอ่อนมากเลยอะเคียวยะเหมือนคุณเลยนะ
ผมจะตัวสามมิติ จริงจริงอ๋อ
โอเคขอปิ้งไก่ไว้ก่อนนะทุกคนครับเราใส่โคนนักปิ้งไก่ทุกคนครับต่อไปนี้เรียกฉายาว่าพี่แซมนักปิ้งไก่นะทุกคนนะนะครับโอเคเราจะทำการไปฆ่าพวกไททัน60
อ๋อ
ล้านเมตรกันทุกคนไม่เอาจริงมันแค่ประมาณสัก15 เมตรได้นะทุกคนไม่ถึง15 ล้านเมตรตายซะไททันคิดว่าเท่เหรอฮะ
30 เมตรเปล่า
คือครับวันนี้เราไม่มีหน่วยลาเฟลว่ะหน่วยยิงว่ะทุกคน
ยิงหน่วย ยิง
หน่วยยิงเราไม่มีหน่วยยิงวันนี้เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดินี่
คุณแซมเรื่องมันไม่รีเรื่องมันไม่รี
อุทิศตนด้วยการฆ่าไททันเริ่มไม่รีเริ่มรีครับแกคุณต้องกินข้าวเต็มก่อนคุณกินข้าวยังนี่เอาข้าวไปผมให้ข้าว
นะ โอเค
คุณต้องกินข้าวก่อนเลือดจะรีนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการฆ่าไททันทั้งหมดนะทุกคนผมคือเอเรนอุทิศตนด้วยการฆ่าไททันผมคือนักสำรวจรุ่นที่10แล้วไปตายแล้วเร็วๆจะตายหาแล้ว
ชื่อรู้สึก รีบอลเลย
ใช่มันคือรีบอร์นะรุ่นที่10นะฮะโอเค
โอ้
เห็นไหวเปล่าไม่ไหวบอกไหว
ไม่ไหวโอ้มันลุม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 
ไอ้ไททันมาดิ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 คือว่าหล่อเท่แล้ว ไอ้ล้นไอ้ล้นไอ้ล้นล้นเหมือนคนบางคนที่ชื่อทีคุง
ใช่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 
อุ้ยแค่กูจะตายผมเรื่องหัวใจเดียวแค่กูจะตายแล้ว
คุณแซมผมยืมราคาบ้านคุณหน่อย
เดี๋ยวผมก็ยืมเหมือนกัน
อย่าไปโลกอย่าตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมเรามีคนละหนึ่งชีวิตครับทีวีมาเร็วเรามีคนละหนึ่งชีวิตทุกคนครับเหมือนเดิมนะฮะครับว่าท่านเต็มไปหมดเลยอะทุกคนเรื่องมันรีช้ามากอะ
นายเป็นคนทรยศ
ฉันไม่สอนโยนแค่ตบนายโล่งลงไปนะฉันเปลี่ยนอะไร
นายคือคนทรยศที่ปล่อยฉันโดนใครฆ่ากินชนะชนะ
โอเค อะไรคือไททันไททันไททันคืออะไรทีท้ายเราไม่มีแอปเปิลทองทุกคนถ้าผมว่ามีแอปเปิลทองมันจะดีกว่านี้แน่เลยอะทุกคนเดี๋ยวนะวันนี้ ไอ้ไททัน
คุณจัดการเลยผม
ไททันไททันไททันนี่
โอ้ธนาคารธนาคาร
แค่ทำไมเราไม่แปลงร่างเป็นไททันเมื่อกี้กันนิ้วกันนิ้วงำอ๋อเจ็บ
อ้าวเจ็บนิ้ว
คุณไม่เล็กเดียวหมูเลยเดี๋ยวจัดการเร็วจัดการมัน แค่ต้องพีระมิดต้องพีระมิดเร็ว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 จะตายแล้วมันเหรอผมเนี่ย
โอเค
ไม่นึงกลับก่อนทำเฮียโอ้ แล้วผมลืมหัวใจ ผมลืมหัวใจอยู่ด้วย
กินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวเราต้องฆ่ามันมันจะมืดแล้วคอยอดีไหมมันจะมืดแล้วฮะดูคุณดีไหมคุณดีผมไหมมันจะมืดแล้วเราจะฆ่ามัน
ได้เลย ดีดีเคลียร์ได้แล้วมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
ครับผมเจอไททันก็ตาย
งั้นคุณเคลียร์ตรงนี้ไปผมไปเคลียร์ตรงนู้น
โอ้โคตรเจ็บอ่ะเดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวคุณทิ้งผมเหรอฮะคุณทิ้งผมเหรอ
คุณสู้ได้คุณสู้ได้เดี๋ยวผมจะจัดการเอง
โอเคได้ไม่เป็นไรไม่ผือ มาดิมาดิโอเคแตกหนึ่งคอยอไหวป่ะ
คุณแม่คุณจะตายแล้ว
ฉันมาช่วยแกแล้วแดเนียลฉันช่วยแกเอง
อะไรแต่คน
โอ้ ทุกคนผมจะตายหานะครับมาถึงผมว่าใช่ครับ แค่หมดเลยโอเคผมเลยหนึ่งหัวใจคนเลยผมเร็วชีวิตหนึ่งเพราะว่าเขาก่อนไอ้รอบเมื่อกี้ไม่นับนะครับเมื่อกี้มันแหลกนะครับโอเครอบนี้นับแล้วโอเคตอนนี้เราสองคนไม่มีชีวิตแล้วโอเคไหมโอเค
โอเค ใช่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  ใช่มีชีวิตแล้วตายแล้วตายแหละ
ใช่ เราจะตายขนาดนั้นไม่ใช่งั้นเร็วโอ้โหเลี้ยเหลือเพียบเลยทำไมมันเยอะจังวะ
เออ
ฟาดโอเคสวยงามครับทุกคนแค่ผมช่วยเก่าอะฮะไททันไอไททันไอไททันไอไททัน
คุณแทงคุณแทงคุณระวัง
เนี่ยเราต้องห้ามตายแล้วเราต้องห้ามตายโอเคไหมเข้าใจไหมเราห้ามตายแล้วเพราะว่าเราชีวิตเราหมดแล้วตอนนี้
ไม่ ไม่
มาดิจบอันนึง
เลยโอ้โหเลยโอ้โหเต็มเลยว่ะ
ตายไส้แก
ทำไมเราไม่เอาดาบนักสำรวจไปเอนชาตรงนี้
นั่นดิมันอีกช้าได้เหรอถามจริง เร็วมันเหลือสี่ตัวท้ายเร็วๆแค่คนละสองตัวไปคนละตัวนี้ไปคนละตัวนู้น
ไป
Let's go มาดิคิดว่าเท่เหรอฮะไอ้แก่ไอ้แก่ตายหนึ่ง
อืม ไอ้แก่นี่มี
ไอ้แก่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 
จะมีคิ้วหัวโลนแล้วเฟี้ยวเหรอฮะ
ตายหมดตายหมดผมคุยได้ตายยังผมช่วย
ตายละ
ตายหมดแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคครับไปยานอน
เอ๊ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอามาละมาละ
ข้อหามันไส้ขอทีนึงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยสลิงหมดทุกคนเอ้ยสลิงหมดผมลืมเปิดสลิงเมื่อกี้โอเคครับทุกคนครับก็ขอนอนก่อนนะเดี๋ยวบ้านผมหลงบ้านตัวเองว่ะคนนึงนะโอเคครับนอนเดี๋ยวเตียงผมมันเตียงพ็อปอะเตียงพ็อปเตียงพ็อปเตียงปลอมนอนไม่ได้โอเคทุกคนครับผมได้เตียงที่สามารถนอนได้แล้วทุกคนเมื่อกี้เตียงมันเป็นเตียงปลอมทุกคนไม่สามารถนอนได้โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด
แม่งเตียงปลอม
Subscribe ช่องไซโคนปาราฟาเอลแล้วก็เดี๋ยวปาราฟาเอลไม่ได้เล่นดีกว่าหมายถึงว่าช่องไซโคนช่องไซโคนแล้วเคียร์คุณด้วยกันนะครับเพื่อเป็นอะไรในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับก็ลิงก์ช่องเคียร์ก็
เอาตดไปกิน
จะอยู่ในใต้คลิปผมนะก็อย่าลืมไปติดตามช่องไอ้ไก่ไก่เคียร์ด้วยกันนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาตดไปกินเอาตดไปกิน
บ๊ายบาย คุณพี่แข่งผมเปล่าไปละไปละไปละมาดิมาดิมาดิไปแล้วทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเขาน่าจะเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงหนีจากอะไรอยู่ในคอมเมนต์แล้วกันครับบ๊ายบายทุกคนเจอกัน
มาดิมา